สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะวันนี้แม่ไหมก็มาที่สวนเกษตรหนึ่งไร่นะคะมาตอนเย็นค่ะวันนี้จะมารดน้ำต้นไม้นะคะโอ้โหมะละกอต้นนี้นะคะลูกดกมากเลยนะคะเนี่ยลูกใหญ่ด้วย แม่ไหมไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะเพราะว่าเขาให้มาค่ะก็เดี๋ยวว่าจะรอกินตอนสุกนะคะเนี่ย ก็จะรดน้ำต้นไม้บางส่วนนะคะก็เลยว่าไหนๆก็จะรดน้ำต้นไม้แล้วเราก็จะมาทำปุ๋ยบำรุงต้นไม้ของเราด้วยเลยนะคะวันนี้แม่ไหมก็จะมาบำรุงต้นมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกไว้บริเวณนี้นะคะประมาณยี่สิบต้นค่ะปลูกไม่เยอะนะคะนี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมได้หกเดือนแล้วนะคะโอ้โหโคนใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้หกเดือนแล้วแม่ไหมก็ตั้งใจว่าจะบำรุงเขาบ่อยๆนะคะในช่วงนี้ ก็จะบำรุงด้วยสูตรง่ายๆที่มีอยู่ในครัวเรือนของเรานะคะสามารถนำมาเป็นปุ๋ยนำมาเป็นอาหารของพืชได้ เราจะมาบำรุงดินกันค่ะให้ดินมีสารอาหารที่สมบูรณ์นะคะแล้วก็พืชเนี่ยก็จะดูดสารอาหารนั้นไปเลี้ยงลำต้นของเขาค่ะเมื่อไหร่ที่ดินอุดมสมบูรณ์นะคะต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตงอกงามดีโดยเฉพาะดินตรงนี้นะคะเป็นดินที่ ไม่ค่อยมีธาตุอาหารนะคะเพราะว่าเราเพิ่งขุดร่องน้ำใหม่นะคะก็เอาดินจากด้านล่างขึ้นมาไว้ด้านบนแล้วแม่ไหมก็ปลูกมะพร้าวลงไปนั่นแหละค่ะสารอาหารยิ่งไม่ค่อยมีเลยนะคะเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมาบำรุงดินกันค่ะวันนี้นะคะสูตรง่ายๆของเราก็มีอุปกรณ์ง่ายมากๆก็จะมีไข่ไก่นะคะซึ่งอุดมไปด้วยโปรตีนและวิตามินแล้วก็นมเปรี้ยวนะคะจุลินทรีย์เยอะมากเลยนะคะเพื่อจะไปช่วยย่อยนะคะพวกเศษฟางเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เป็นปุ๋ยอย่างรวดเร็ว
มี
ตัวต่อไปก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะยี่ห้อใดก็ได้นะคะช่วยเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ
มีเกลือ
ให้พืชแข็งแรงเร็วมีแคลเซียมสูงนะคะเพราะว่ามีก้างปลาหมักนะคะแล้วก็นมจืดค่ะอันนี้ก็หมดอายุแล้วนะคะก็สามารถใช้บำรุงพืชได้ค่ะอย่าทิ้งนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยแม่ไหมก็จะตอกไข่นะคะใครไม่มีไข่ไก่สามารถใช้ไข่เป็ดได้ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะที่จะใช้ในวันนี้นะคะแล้วก็อาจะใช้นมเปรี้ยวนะคะหนึ่งขวดเลยเพราะว่านมเปรี้ยวเนี่ยเขามีจุลินทรีย์ใช่ไหมคะแม่ไหมก็เวลาที่เราลดลงดินลงไปเนี่ยเขาก็จะได้ช่วยย่อยสลายนะคะอ่าพวกเศษหญ้าเศษอะไรที่เราคุมไว้นะคะ เขาจะได้เป็นปุ๋ยต่อไปแล้วก็จะมาใส่เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝา ตัวต่อไปนะคะแม่ไหมก็จะใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่มีประโยชน์มากเลยนะคะพืชโทรมๆเนี่ยบำรุงเนี่ยโอ้โหเจริญเติบโตดีมากๆใส่ไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ตัวต่อไปแม่ไหมก็จะใส่นมจืดนะคะนมจืดนี้ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะพอดีว่าเหลือค่ะแม่ไหมก็เลยจะเอามาใส่ด้วยกันเลยนะคะเพราะในนมจืดเนี่ยก็มีวิตามินต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็แม่ไหมก็จะใส่ไปประมาณหกช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะใส่ไอ้ที่หกอยู่ในถุงนี่แหละค่ะ นะคะก็แม่ไหมก็จะคำนวณดูนะคะจริงๆไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะคะว่าเราจะใส่นมจืดเท่าไหร่นะคะ จะอยากจะใส่มากใส่น้อยใส่ได้เลยค่ะสามารถให้พืชกินได้นะคะโดยเฉพาะนมจืดนะคะสามารถบำรุงพืชได้ทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าในสูตรนี้นะคะแม่ไหมก็จะใช้บำรุงพืชนะคะอาทิตย์ละอ่า หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะในการบำรุงพืชโดยเฉพาะดินตรงนี้ก็คือโทรมมากๆเลยนะคะต้องการการบำรุงอย่างมากเลยเพราะว่าธาตุอาหารเนี้ยไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แม่ไหมเองก็ตั้งใจว่าจะพยายามบำรุงดินตรงนี้นะคะ ด้วยสูตรง่ายๆแบบนี้ล่ะค่ะในการบำรุงนะคะหลังจากนั้นแม่ไหมก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะมาผสมน้ำเปล่านะคะที่อยู่ในถังนี้ก็ประมาณห้าลิตรนะคะ นี่นะคะโอ้โหน่ากินมากๆเลยนะคะสีสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ขนาดเราเห็นเราก็ยังคิดว่าโอ้มีสารอาหารเพียบเลยนะคะในนี้ จากนั้นแม่ไหมก็จะแบ่งใส่บัวนะคะบัวนี้มีน้ำอยู่ห้าลิตรค่ะเราก็จะแบ่งใส่ก็จะตักปุ๋ยมาใส่เล็กน้อยนะคะ ก็หนึ่งต้นนะคะแม่ไหมก็จะลดหนึ่งบัวค่ะวิธีนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับกับคนที่ปลูกพืชจำนวนน้อยนะคะ แล้วก็ตัวแม่ไหมเองยังต้องเดินใช้บัวเดินรดต้นไม้อยู่นะคะในช่วงนี้ เพราะว่าต้นไม้ยังไม่เยอะยังสามารถที่จะเดินรดได้นะคะ เปลือกไข่อย่าทิ้งค่ะสามารถเป็นปุ๋ยนะคะนำมาขยำแล้วก็เอาโรยๆไว้บริเวณโคนต้นอย่างนี้ละค่ะเดี๋ยวเขาก็จะ กลายเป็นปุ๋ยเอง สูตรนี้ก็ยังสามารถลดผลไม้ชนิดอื่นได้นะคะนี่แม่ไหมก็ปลูกฝรั่งกิมจูไว้ข้างๆต้นมะพร้าวด้วยนะคะเพื่อใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะคะเพราะว่าโอ้โหกว่ามะพร้าวจะโตนะคะหลายปีเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็มองดูนะคะว่าจะเอาพืชชนิดไหนเข้ามาปลูกแซมด้วยก็เลย เน้นไปที่ฝรั่งค่ะเพราะว่าเขาจะต้องตัดตกแต่งกิ่งนะคะเวลาที่ทำให้ออกลูกลองทำดูนะคะสูตรบำรุงดินนะคะถ้าดินดีมีธาตุอาหารที่สมบูรณ์รับรองเลยค่ะว่าต้นไม้ที่เราปลูกไปนะคะต้องเจริญเติบโตแล้วก็สมบูรณ์ออกลูกออกผลให้เรารับประทานอย่างแน่นอนขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ